สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ผมนะครับ JSL TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็มาอยู่หน้าช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ และก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ shader อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ shader สำหรับคนที่คอมสเปคไม่แรงนะครับ ก็หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับสำหรับการตั้งค่าให้เล่น Minecraft สำหรับ low spec นะครับ ก็คือคลิปนี้เนาะ ก็มีคนถามผมเข้ามานะครับว่าให้ผมช่วยหา shader low spec ได้ไหมนะครับ ผมก็ไปหาแล้วก็ทำการ test มาแล้วนะครับอยู่ 2 ตัวเนาะก็คือตัว Tea Shader นะครับกับตัว Chocapic 13 นะครับ ก็ผมก็ได้นำทำการเอาไป test กับโน้ตบุ๊กนะครับ i3 นะครับ Gen 4 มั้งนะครับผมจะไม่ได้ว่าสีอะไรนะครับ แล้วก็การ์ดจอ GT 720 นะครับ2 จิกนะครับผมก็ถือว่าเป็นสเปคที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ สเปคทำงานทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ ก็ FPS ก็ไม่เกิน 60 นะครับ จะมีแตะ 60 บ้างบางครั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว Tea Shader นะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ Chocapic 13 นะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมจะทิ้งอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ผมจะไม่สอนติดตั้งหรือว่าสอนลง shader นะครับ ผมได้สอนไปหลายคลิปแล้วนะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์คลิปตั้งค่า low spec ไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งลิงก์การลง shader ไว้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างคลิปหมดเลยนะ แล้วก็ลิงก์ตัวดาวน์โหลด shader นะครับ อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็กดเข้าไปดูไปอ่านไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูในตัวเกมนะครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเกมที่ผมลง shader เรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็น Chocapic 13 นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีความสวยงามอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็จะกินสเปคกว่าตัว Tea Shader เยอะเลยนะครับ ก็เห็นไหมทุกคนมันจะมีแสงที่สมจริงขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้จะกินสเปคกว่า Tea Shader นิดนึงนะครับ ก็มาลองกันได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะนะครับ ก็ที่ผมจะให้ดูนะครับต้นไม้ก็จะมีการสั่นไหว มีเปล่า ไม่มีนะครับ ต้นไม้ไม่มีการพัดปลิวของลมหรือว่า ใบไม้นะครับ ก็จะเป็นนิ่งๆแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับสเปคต่ำเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ผมก็คือ shader ตัว Tree นะครับ Tree นะครับ Tea Shader ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีการสั่นไหวของ ใบไม้นะครับขึ้นมานะครับ แต่ก็เรื่องแสงก็จะไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับ เหมือนMinecraft ธรรมดานะครับ แต่ก็ถือว่าลง shader แล้วเนาะ มันจะเพิ่ม มานิดนึงนะครับผม เกือบจะไม่เพิ่มแล้วนะ ก็สำหรับคนที่สเปคไม่แรงเนาะ ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดินไปข้างหน้านะครับ นี่เรียกว่าเดินป่ะ ไม่ใช่เดินนะ อันนี้เรียกว่าบินนะครับ เหาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ก่อนที่จะใช้งาน shader นะครับ ผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปlow spec ก่อนนะครับผมก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับคลิปไหนวะ คลิปนี้นะครับ ก็คือตั้งค่าตามผมก่อนนะครับ จะได้ลื่นเนาะ ก็ shader ถ้าอยากให้มันสวยๆ ก็ผมก็แนะนำเป็น Chocapic 13 ก็คือตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวที่มันมีแสงสีที่สมจริงกว่านี้นะครับ ตัวนี้เหมือนจะไม่ได้ลง shader นะ แต่ก็ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างไม่ลงกับลงนะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งค่าได้ด้วยนะครับ เหมือนจะตั้งค่าได้ด้วยนะ shader option นะครับ ก็จะตั้งค่าได้นิดนึงนะครับ เห็นไหมก็จะตั้งค่าได้ จะมี motion blur อะไรก็มีนะครับ ก็ลองมาตั้งค่าตรงในนี้ดูนะครับ ก็มีท้องฟ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นท้องฟ้านะครับ ปรับตั้งค่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิด shader นะครับ เราจะดูความแตกต่างนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างหรือเปล่านะครับ ผมก็ลืมทดสอบเรื่องความแตกต่างไปเลยนะ กลับสู่เกม อ๋อ มีความแตกต่างเยอะนะทุกคนนะ เห็นไหม ตอนลง shader กับตอนไม่ลง shader เห็นไหม มันก็จะมีความแตกต่างเยอะอยู่นะ เห็นไหมดูต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเราลง shader ตัว Tree Shader ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะ ดูนะโหลดช้าจัง โอเคนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีแสงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็แนะนำสำหรับสเปคที่ไม่แรงมากได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมใส่ก่อนหน้าก็คือตัวนี้นะครับ Chocapic 13 นะครับ High Performance นะครับ จึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะมีความมืดนะครับขึ้นมานะครับ ก็เราก็สามารถถือ torch ได้นะครับผม ถือ torch นะครับ ไฟนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับผมก็พิมพ์ว่าไฟนะครับ ไฟ เอา for fun อยู่ไหนเนี่ย for fun โอ้โห ลืมแล้ว อันนี้ไง ไฟนะครับ ก็ถือโคมไฟก็ได้นะ ง่ายดีนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นมานิดนึง โอ้โห เกือบจะไม่มีเลยนะ <laughs> ก็เหมาะสำหรับสเปคต่ำนะครับ 2 ตัวนี้เนาะ ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้นะครับ อยู่ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมการใช้งาน shader สำหรับคนที่สเปคคอมพิวเตอร์ไม่แรงนะครับ ก็แนะนำวันนี้อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็หาหรือว่าลองเอาไปดาวน์โหลดกันใช้งานกันดูได้นะครับผมลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ช่องกับผมกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผม JLTV สวัสดีครับ